พฤติการในการลักทรัพย์นายจ้างมันมีความที่มันรุนแรงก็คือว่าทำไมเขาจะต้องระบุว่าถ้าเป็นลักทรัพย์นายจ้างเนี่ยจะต้องมีโทษหนักขึ้น ซึ่งโทษที่ว่านี้ก็คือลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปี เอาง่ายๆก็คือจาก3เป็น5ที่กฎหมายเนี่ยระบุไว้อย่างนี้ก็เพราะว่านายจ้างเนี่ยนะคะตามกฎหมายเขาถือว่าเป็น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวจะมาพูดเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาเรื่องของการลักทรัพย์ค่ะทำไมดาวจะต้องพูดในเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยมาก โดยเฉพาะเรื่องของการลักทรัพย์นายจ้างนะคะ ว่ามีโทษหนักมากกว่าลักทรัพย์ปกติยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับต้นคลิปนะคะที่ดาวพูดถึงการลักทรัพย์ไว้เนี่ยดาวจะอธิบายอย่างนี้นะคะ การลักทรัพย์ก็คือการเอาไปโดยมีเจตนาที่จะตัดกรรมสิทธิ์ของบุคคลที่เป็นเจ้าของยกตัวอย่างเช่นลักรถลักเสื้อผ้าอย่างนี้ก็เป็นลักนะคะ อะไรก็ตามที่พฤติการในการทำเจตนาเอาไปเพื่อที่จะไปเป็นของตนเองในทางกฎหมายก็คือ เจตนาตัดกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิม ซึ่งแน่นอนว่าการเอาไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั้นก็จะถือว่าเป็นการลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเป็นการลักทรัพย์ธรรมดาตามมาตราเนี้ยก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีค่ะ3ปีมันก็นานนะคะ แต่ถ้าหากว่ากรณีที่มีพฤติการเป็นการลักทรัพย์นายจ้างนะคะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 อนุ 11 นะคะ ซึ่งเป็นการลักทรัพย์ของนายจ้างเนี่ยจะมีโทษหนักขึ้น หลายๆคนไม่เข้าใจว่ามันคือการลักก็คือลักปกติไม่นะคะ ตามหลักกฎหมายเนี่ยเขาวางหลักไว้เขาเรียกว่าบทหนักเรื่องของการลักทรัพย์นะคะ ซึ่งจะอยู่ในมาตรา 335 อนุ 11 พฤติการในการลักทรัพย์นายจ้างมันมีความที่มันรุนแรงก็คือว่าทำไมเขาจะต้องระบุว่าถ้าเป็นลักทรัพย์นายจ้างเนี่ยจะต้องมีโทษหนักขึ้น ซึ่งโทษที่ว่านี้ก็คือลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปี เอาง่ายๆก็คือจาก3เป็น5ที่กฎหมายเนี่ยระบุไว้อย่างนี้ก็เพราะว่านายจ้างเนี่ยนะคะ ตามกฎหมายเขาถือว่าเป็นผู้มีพระคุณที่3ผู้มีพระคุณแรกคือบิดามารดา ผู้มีพระคุณ2คือครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณที่3คือนายจ้าง แล้วนายจ้างเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อแม่ เพราะอะไรเพื่อนๆลองมองภาพตามนะคะ พอเราเรียนจบทำงาน เราจะต้องใช้ชีวิตการใช้ชีวิตของเราต้องใช้เงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่นายจ้างคนใดคนหนึ่งจ้างเรา เขาจะให้เงินเรา แล้วเงินที่เราได้จากเขาโดยการเอาแรงของเราอะไปแลกกับเงิน ใช่ มันเอาแรงไปแลกกับเงิน แต่ถ้าเขาไม่ให้ เราจะไม่มีแม้กระทั่งที่กินที่อยู่ เราจะไม่มีเงินไปเติมน้ำมัน ไม่มีเงินไปกินข้าว ไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากเงินที่นายจ้างให้ กฎหมายก็เลยมองว่ามันคือผู้มีพระคุณที่ 3 ถือเป็นพ่อแม่เหมือนกันนะคะที่ทำให้ได้มีที่อยู่ที่กินมีเงินเอาไปใช้สอยนั่นแหละกฎหมายก็เลยลงโทษว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกจ้างเนี่ยลักทรัพย์ของนายจ้างซึ่งเป็นผู้มีพระคุณถือว่าบุคคลนั้นไม่มีสำนึกเลยที่ไปลักขโมยของคนที่มีพระคุณต่อตัวเองกฎหมายก็ลงโทษหนักขึ้นก็คือลงโทษจำคุกไม่เกิน5ปีแล้วยิ่งถ้าหลายกรรมนะคะลักหลายรอบลักหลายครั้งก็จะคูณทวีตามจำนวนกรรมตามหลักกฎหมายอาญาเรื่องของต่างกรรมต่างวาระนะคะก็จะลงโทษเรียงกระทงไปแน่นอนว่าค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะและนั่นก็เป็นเรื่องของการลักทรัพย์นายจ้างที่เขาคำนึงถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือนายจ้างซึ่งเป็นบุคคลที่มีพระคุณต่อลูกจ้างนะคะตัวเราเนี่ยก็น่าจะต้องรู้ได้โดยหลักเลยค่ะว่าเขาก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับเราต่อให้แม้ว่าเขาจะจ้างเราก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่จ้างเราเสียแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีรายได้นะต้องคิดแบบนี้บางคนนะคะก็จะคิดว่าก็ฉันก็ทำงานแลกเงินนี่การคิดแบบนั้นไม่ถูกนะคะมันถือว่าเป็นการคิดที่ว่าไม่สนโลกอะลองคิดดูว่าถ้าฉันทำงานแลกเงินแล้วถ้าเธอทำงานแล้วเขาไม่ให้เงินเธอเธอจะอยู่ยังไงถูกไหมคะอันนี้กฎหมายก็เลยมองว่ามันเป็นบทหนักและควรที่จะต้องลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าถือว่าบุคคลนั้นไม่รู้จักสำนึกบุญคุณนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ดาวก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในเรื่องที่ดาวพูดมาไม่มากก็น้อยนะคะเมื่อได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงานอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Modern Law แล้วก็ Modern Law Academy สงสัยอะไรคอมเมนต์ด้านล่างอยากจะปรึกษาดาวก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะคะน้องๆแอดมินจะแจ้งค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้รับทราบสามารถโทรนัดเพื่อที่จะปรึกษาดาวเป็นการส่วนตัวได้นะคะสำหรับคลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ